พอดีมาเจอเราพักอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ เลยซ่อมรถให้ยายนะครับ ไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ลองดูครับ ครับตอนนี้ก็ซ่อมให้คุณยาย เสร็จแล้วแต่ไม่รู้จะขี่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ารถยายน้ำมัน ไม่ค่อยลงนะครับรถเก่าแล้วครับ นะครับสงสารยายครับยายก็พิการด้วยนะครับ
รถใหญ่เขาบ่เอาแล้ว เขาสิเฮ็ดหยัง
แต่รถใหญ่นี่แหละ
รถใหญ่เขาบ่เบิ่งให้ความหมายนะ เบิ่งให้แหน่
ยายจูงมายายจูงมาจากกิโล
ฮะ
ยายจูงมาจากกิโล
แต่กิโลฉันเตะเตะผีเตะทุนมานี่บ้านเขามา
หายายเนี่ย ยายจูงแต่คุณมาพี่ จูงแต่บ้านคุณมาฮอดบ้านพี่
มาฮอดอันมอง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 บ่ใครบอกบ่ว่าเพิ่นเพิ่นยันให้เราบัดนี้เจ้าอย่าไปเข้าเกียร์ เกียร์อันสี่เด้อว่าซั่นบ่ทันได้เข้าแค่เกียร์สี่มาดับอีกแล้วมันหาคนไกลมานี่บ่เห็น
เดี๋ยวสิเบิ่งให้แต่มัน
เห็นแต่รถใหญ่
ถ้ามันเป็นตาซ่อมได้สิเบิ่งให้ เดี๋ยวลองเบิ่งกัน
ไปนาย ไปป่าแปลพื้นบ่ได้ที่นี่แล้วนี่ตายพอดีที่นี่
ไปบ่ได้แล้วสิตัวย้ายมาพอ
เออโอ้ โอ้คน
มันน้ำมันมันท่วม นี่ ฮ้อน
ฮ้อนแล้วมัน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 จุงเวลาแหลมยังเลย
ปิดก๊อกน้ำมันก่อนช่าง
บุญบุญพอพวกเออมันเป็น เขาจะไปหาลูกเขาหลานเขา เขาเป้า
รุ่นนี้คือบ่มีก๊อกน้ำมันเลย
อันนั้นก็บ่มีน็อตมีแหนแต่เขาใส่ให้บ่ได้บ่โอ้ยมุนเสียรถก็ได้
รถแต่เก่าแต่แก่แล้วเนาะยาย
รถ น็อตก็บ่มีบ่ได้ เขาเอามาให้ หลายปีแล้วล่ะสิบกว่าปีแล้วเลย โตเขาอยู่คนบก เขาก็เห็นหน้าปังเขาเลยว่า เอาไว้เที่ยวเดียวสั่น บ่มีหม้องจอดเขา ไปจอดหน้าเขาก็ลักเอาเนาะแต่เครื่องนั้นถูกตั้งไปยังเอาเนาะ เนี่ยเอาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผมวันนี้ ยายรถเสียครับ พอดีมาเจอเราพักอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ เลยซ่อมรถให้ยายนะครับไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับลองดูครับ ลองดูก่อนนะยาย ซ่อมได้ถ้าซ่อมได้ จะซ่อมพังจะซ่อมได้ไม่รู้
โอ้ก็สิจูงพื้นเมืองฮอดบ้านพุ่น อีก แนวทุกข์แนวยากหน่อยเนาะ
ถ้าต้องเปิดโชว์ขี่คนฮอดบ้านไปแล้ว อืมน้ำมันถ่วมยายต้องล้างล้างข้าวหมูหมดแล้ว ต้องแกะออกเลือกออกอะไรยัง
เขาก็ว่าเขาร่างแล้วเขาปีน เขาก็ได้
ไปบ่ได้เลย บ้านยายไกลปานใด
อู้น่าไปบ้านน้ำโล
บ้านโดบ้านนี้ก็บ้าน
บ้านน้ำโล
บ้านน้ำโลพุ่นไกลขึ้นนี่
โอ้ยไกลยังไง
ไปบ่ได้ มันกำลัง
เอา
เกือบได้ไหม ตอนนี้ก็ซ่อมให้คุณยาย เสร็จแล้วแต่ไม่รู้จะขี่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ารถยายน้ำมัน ไม่ค่อยลงนะครับรถเก่าแล้วครับ นะครับสงสารยายครับยายก็พิการด้วยนะครับขาไม่ดีครับ ไปแล้วครับผม ไปได้แล้ว
โอ้
ให้พี่ชายไปลองแล้วนะครับ เสียงหายแล้วนะครับสงสัย ดับแล้วครับ น้ำมันไม่ค่อยลงนะครับผม รถเสียรถยายเสีย โอ้สตาร์ทติดอยู่ยาย คือแล้วคือแล้วจะไปได้อยู่
ได้บ่เนาะเป็นจะได้บ่
พ่อไปได้อยู่ยาย ก็เช้าข้ามือของเรานะครับนี่ ค่อยๆไปเอา พ่อไปหอดบ้านมันไกล
มันฮอดบ้านพอทันเดี๋ยวยังนี่
ฮะ
บ่ไปดอกซื้อหมูยันมา
นั่นละเอาไปบ้านนะพ่อกับบ้านหอดก่อน
ไปยังทีละได้ไปเรื่อยๆก่อนทีละน้อย ไปทีละ
เราก็ซ่อมได้แค่เท่าซ่อมนะครับเพราะเราไม่ได้
เกียร์เกียร์หนึ่งก่อน
เราไม่ได้เป็นช่างนะครับ
ไอ้เกียร์สองก่อน ไม่ใช่เกียร์สองก่อน
ใส่ใส่เกียร์ไหนไป
ออกตัวแห้งเอา
ออกตัวแห้งเอา
ตัวแห้งแบบใดบัดนี้
บิดบิดแห้งเอา
ไปเดี๋ยวครับ
เอาลองมึงลองมึง
โอ้ไปบ่ได้เลย
เกียร์ใดนี่
เกียร์หนึ่งนั่นล่ะแต่ก็
นี่ <laughs>
ไม่หมดรถไม่มีกำลังน้ำมันบ่ลง
เอ๊ยยังไงจ้างอ่อนใจลงบัดนี้
เดี๋ยวต้องต้องจะพึ่งบิดลองสตาร์ทแบบไม่ต้องบิด อ่า ปล่อยไปก่อนนะ หมุนหมุนกลับขึ้นหมุนจะพึ่งให้มันเร่งแห้งไหม
บ่ได้เลี้ยงมัน
เออแล้วละย่ำสตาร์ทแล้วก็หมุนลงขึ้น หมุน สตาร์ทน้ำบิดนั่นมันก็บิดเราหมุนกลับขึ้น บิดน้ำ เออเอาตีก่อนนะก็ หมุนลงจะพาบิดขึ้นไหม
บ่ได้บิดขึ้น
อย่าเพิ่งบิดขึ้นบิดไปเรื่อยๆครับเราก็มาส่งยายถึงบ้านแล้วเนาะยายเนาะ
มันบิดมันเล่งของมันเอง
โอ้
เฮ้ย
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเอ้ย
ครับ
ครับ
มีเงินเศร้าบาทแล้วสิไปซื้ออัน ซื้ออันเนื้อหมู
โอ้
ครับครับ
ครับหลานมาส่งครับนี่แล้วไม่ยายหลานกลับกลับไปบังพักต่อ
ครับครับ
เออมีเงินให้หลานก่อนโอ้
ครับบ่ได้ยาวดอกไม่ใหญ่บ่ได้คิดว่าจะเอาเงินเอาทองหรอกครับมาส่งซื่อๆดอกไม่ใหญ่
ครับมาช่วยยายอย่างนั้นแหละดูครับยายก็เกิดอุบัติเหตุรถชนนะครับก็เลย ขาก็เลยยายก็เลยพิการแบบนี้นะครับ เราสองคนพี่น้องก็ได้เข็นรถมาส่งถึงบ้านแล้วนะครับผมประมาณ กี่กิโลพี่ประมาณสามสี่โลเนาะ
ใช่ใช่สามสี่โล
สามสี่กิโลนะครับผมแล้วก็มาส่งยายถึงบ้านแล้วนะครับผม ก็ เราก็จะกลับไปอาบน้ำให้ช้างแล้วก็ เดินทางต่อนะครับผมได้เวลาเราก็จะเดินทางต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ